ปลาเค็มนะปลาเค็มนะครับ แวะดูก่อนได้นะครับ ปลาเค็มอร่อยอร่อยเลยจ้า คุณลูกค้าครับ รับอะไรดีครับ นายชื่อต้นใช่ไหมที่อยู่หกทับห้ารุ่นเดียวกับเรา นายคือหนึ่งใช่ปะ ใช่แล้วเพื่อนเราเอง และนายไปไงมาไงถึงมาขายปลาเค็มได้ล่ะ เรื่องมันยาวนะเพื่อน ดูแกแต่งตัวทหารหล่อเชียวนะ เออ ว่าแต่แกมีปลาอะไรขายมั่ง ก็มีปลาดุกปลานิลปลาช่อนปลาสวายปลาจีน นี่แหละ แกจะเอาปลาอะไรดีล่ะ เอาปลานิลหนึ่งโลครับ ปลาสลิดสองโล และนี่แกมีเพจ เฟซบุ๊ก ไหม มีสิเพื่อน มี อ่า ชื่อ เฟซบุ๊ก นะ ขุนทองแดดเดียว พิมพ์เข้าไปเลย ถ้าเราจะสั่งอ่ะ แกส่งออนไลน์ได้ใช่ไหม ได้สิเพื่อน เพราะว่าเรามีตัวซีลให้ด้วยนะ นายเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยนะ บ๊ายบายเพื่อน เจอกันวันหลังนะ